สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านพบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ พอดีว่าไปได้ มะพร้าวมาลูกหนึ่งนะครับ เป็นมะพร้าวแกง ลูกใหญ่มากเลยครับ พี่น้อง นะครับกะลา สองมืออุ้มยังไม่มิดเลย ไซส์ใหญ่ ใหญ่กว่าลูกตะกร้อนะฮะใหญ่กว่าลูกตะกร้อต้นกะลา ความยาวของหน่อก็ ยาวบื้อมานี่เลยครับ ประมาณ60เซนได้30 60อะไรประมาณนี้60เซนตรงนี้นะครับด้วยธรรมชาติเขาแล้วที่ เขาเกิดมาเนาะก็จะอยู่ทรงประมาณอย่างนี้เวลาวางชำเคาะ รากเป็นไงบ้าง ดูรากเขาหน่อย รากมี เดี๋ยวแหวกดูรากแป๊บ มีรากอยู่1เส้นนะครับ1เส้น2เส้นตรงนี้ แล้วก็3เส้นตรงนี้ มีราก3เส้น อารมณ์ประมาณ ก็ทิ่มลงอย่างนี้นะครับ3ตุ่ม แต่ทีนี้ ผมกำลัง คิดอะไรแผลงๆนะครับตามแบบฉบับอุกฤษฏ์ อยากลองอีกนั่นแหละครับ ถ้าเกิดผมทำทรงอย่างนี้นะครับแบบประมาณว่าปลูกทรงอย่างเงี้ยเราให้รากเขาลงมาแบบ ทรงรากรอบแบบเนี้ย นะครับลำต้นที่เขานอนอย่างนี้เขาจะชันขึ้นอย่างนี้ไหมครับพี่น้อง ถ้าเลี้ยงไป แต่ด้วยธรรมชาติมันจะงานงอขึ้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าธรรมชาติของปลายยอดไม้จะต้องพุ่งขึ้นหาแสง นั่นแหละผมก็เลยจะ ลองทำต้นนี้แกล้งเขา ให้รากลงมา แบบนี้ เลี้ยงไป ให้ต้นเขางอขึ้นแบบอย่างเงี้ยครับ ปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้ จะได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ทำความสะอาดกะลาบริเวณนี้เขาหน่อย นะครับ คือเปิดทำความสะอาดกะลาไว้ก่อนแต่ จะเหลือบริเวณนี้ไว้ บริเวณที่มีกาบมะพร้าวด้านบนเพื่อว่าให้มีความชื้นเพื่อล่อรากอะไรเขาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปลูกในลำดับต่อไป น้องทุกท่านหลังจากที่ผมใช้เวลา พอสมควร นะครับ ลอกกาบ มะพร้าวที่อยู่บริเวณกะลาเขาออกนะครับผมก็ จัดการเขานำมาใส่ ถังน้ำ นะครับ โดยวิธีการที่ผมใส่เข้าไปผมก็เอากระจาด ขนมจีนอันเล็กๆนะครับรองก้น เพื่อวางบังคับทรงกะลาในขณะเดียวกัน ผมก็ใช้เส้นลวดอลูมิเนียมตรงนี้นะครับมัดรอบ นะครับเพื่อประคอง ทรงกะลาให้อยู่มั่นคงนะครับ ถามว่าทำไม ต้องใช้ ลวดอลูมิเนียมตรงนี้พันรัด 4.4 มุมแบบนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า <coughs> ผมลองแล้วครับ นะครับผมลองจับแช่น้ำ ในกระมังใบนู้นนะฮะแช่น้ำในกระมัง ปรากฏว่า กะลาเขาลอยกว่าเดิมอีกฮะ กะลาลอยจากน้ำ นะครับ ลอยตุ๊บป่องไม่เป็นทรงไม่เป็นท่าผมก็เลยจัดการ ใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับมัดบังคับทรง แล้วก็ ทำการเปิด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กาบใบเลี้ยงที่หนึ่งนะครับตอนแรกมันคุมอยู่บริเวณตรงนี้ เปิดออกนะครับ กาบใบเลี้ยงอันที่สองตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเปิดทีหลัง ไม่ไหวครับใช้เวลา ยุงกัดนะครับมันค่ำ <laughs> นะครับ กาบข้างในนี้เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ใบเลี้ยงต่างๆอะไรพวกนี้ผมก็ยัง ไม่กรีดออกไม่อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เนี่ยครับก็จะประมาณแบบนี้คือปล่อยไว้แบบนี้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวในลำดับต่อไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่น้ำลงไปในนี้ ในถังนี้ เพื่อให้ ไอ้กาบมะพร้าวตรงนี้ครับ ซึมน้ำขึ้นมาเพื่อเป็นการล่อรากเขาก่อนในเบื้องต้นเพราะว่ารากเขาออกมาสั้นนิดเดียวครับประมาณ ข้อนิ้วก้อยประมาณนี้ครับรากยังไม่เยอะ คือจะใช้วิธีล่อรากเขาก่อนใช้น้ำล่อนี่แหละ พอรากเขาออกมาเยอะแล้วจะสังเกตในลำดับต่อไปว่าออกมาเยอะแล้วก็ ค่อย ลงดิน เพื่อบำรุงเลี้ยงลำต้นอะไรก็ว่ากันไปแล้วผมก็จะบังคับเขาอยู่อย่างนี้เลย นะครับบังคับตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้เลยครับ ไม่รู้ผลงาน ในอนาคตนี่จะออกมาเป็นยังไงแกล้งมะพร้าวทรงนี้เลยครับเนี่ย นอนระนาบ นะครับ ขนานพื้นดินไปเลย นะครับ แต่ก็เชื่อว่า อนาคตน่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับธรรมชาติเขาจะต้อง งอขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับธรรมชาติเขาจะต้องงอขึ้นแบบนี้ ก็เดี๋ยว ติดตามกันในอนาคตแล้วครับว่า รูปร่างเขาจะเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่ เอาละครับสำหรับเรื่องราวแบ่งปันในวันนี้อุกฤษก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วม ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ